10 วิธีที่ทำให้คุณหาเงินแสนได้ง่ายกับ LAZADA ถ้าคุณทำครบ 10 วิธีนี้นะคะ แน่นอนว่าคุณได้รับเงินแสนจาก LAZADA แน่นอน ในยุคที่ประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจดีแบบนี้ หลายๆ คนที่มีอาชีพหลักอาชีพเดียวเนี่ย อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ คิดไม่ออกว่าจะขายช่องทางไหนเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter แต่จะเปิดหน้าร้านก็ต้องจ้างคนเฝ้า จะทำอะไรก็ต้องเสียเงินเสียทองไปหมด แต่ยังมีอีกทางหนึ่งค่ะ ที่แนนทำแล้วได้ผล นั่นก็คือการขายกับ LAZADA แต่หลายๆ คนที่เปิดร้านกับ LAZADA แล้วเนี่ย เปิดมา 5-6 เดือนไม่มียอดสั่งซื้อจากลูกค้าเลย คลิปนี้เรามีคำตอบให้คุณกับ 10 วิธีที่ทำให้คุณขายของได้แตะหลักแสนกับ LAZADA ค่ะ ซึ่งไม่มีใครบอกคุณอย่างแน่นอน วิธีที่ 1 เมื่อเราอัปเดตสินค้าเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราค้นหาลิงก์ร้านค้าหรือลิงก์สินค้าของเราให้เจอ และนำลิงก์ตัวนั้นนะคะ ไปแปะกับทุกโซเชียลเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัว หรือถ้าใครมีเพจ Facebook นะคะ สามารถเอาลิงก์สินค้าของตัวเองเนี่ยไปโพสต์ในเพจของเราได้ หรือว่าจะทำวิดีโออัปโหลดลงใน YouTube และใส่ลิงก์สินค้าเราเข้าไปในคลิปวิดีโอนั้นได้ด้วย เพราะเชื่อไหมว่าตัวนี้เป็นวิธีเพิ่ม traffic ที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า 1 คนคลิกนะคะ จะทำให้อีก 10 คนเห็นเป็นการเพิ่ม traffic ถ้าสินค้าเราอยู่ในร้าน LAZADA อย่างเดียวนะคะ ทำให้การเห็นของสินค้าเราเนี่ยก็จะแบบ ไม่มีคนเห็นอะ เห็นไหมมันจะบอกว่ามีร้านที่ขายดีกับร้านที่ขายไม่ดี ร้านที่ขายดีก็คือร้านที่รู้วิธีแบบนี้นั่นเองค่ะ วิธีที่ 2 คะแนนร้านค้าสำคัญมาก คะแนนร้านค้าและคะแนนสินค้า คะแนนร้านค้าและคะแนนสินค้าคืออะไร คะแนนร้านค้านะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราตอบแชทเร็วหรือเปล่า เราส่งสินค้าตรงเวลาหรือเปล่า สินค้าเรามีคุณภาพหรือเปล่า ตัวนี้นะคะ LAZADA จะเป็นผู้ตัดสิน ซึ่งมันขึ้นอยู่ที่เราตกแต่งร้านไหม อย่างที่ 3 ค่ะ คอนเทนต์สำคัญมาก เพราะลูกค้าที่ซื้อสินค้าใน LAZADA นะคะ เขาจะเห็นภาพคอนเทนต์ของเราก่อนเลย ถ้าเราวิเคราะห์ลูกค้าว่าลูกค้าเราคือใครได้ เราจะทำคอนเทนต์ได้ตรงเป้ามากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติขายแว่นตา ถ้า แว่นตาตัวนั้นนะคะ ในภาพคอนเทนต์เนี่ยเป็นผู้ชาย ผู้ชายก็จะคิดว่า ตัวนี้เป็นสินค้าที่เหมาะกับตัวเขา แล้วอายุนะคะก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าคุณใช้ผู้ชายที่อายุ 20 ปีถึง 30 ปี นั่นก็จะไป attract ลูกค้าที่อายุ 20-30 ปี หรือว่าถ้าเป็น ใช้รูปภาพของผู้ชายวัย 40 ปี ลูกค้าของคุณก็จะเป็นวัย 40 ปี หรือว่าแว่นตัวนั้นใช้คอนเทนต์ที่เป็นรูปผู้หญิงในการโชว์รูปแรก ก็จะเป็นแว่นที่เหมาะสำหรับผู้หญิง แต่ถ้าแว่นตัวนั้นใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง นั่นแหละค่ะ ก็คือคอนเทนต์ที่สามารถใช้ได้ทั้งสอง อย่างที่ 4 ค่ะ สิ่งที่ทำให้ลูกค้าซื้อเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือของแถม voucher หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ ตัวนี้นะคะ โปรแกรมนี้จะอยู่ใน Bundle Bundle ก็คือการซื้อ 2 แถม 1 ซื้อ 1 แถม 2 ซื้อกระเป๋าแถมรองเท้า ตัวนี้เราสามารถตั้งได้ค่ะทำให้ลูกค้านะคะ ได้สินค้าเพิ่มมากขึ้นจากที่ตัวเองต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าอยากจะซื้อกระเป๋า พอลูกค้าคลิกซื้อกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ย LAZADA ก็จะเด้งขึ้นมาว่า ถ้าซื้อคู่กับรองเท้าลดอีก 20% ตัวนี้นะคะทำให้การที่เราจะได้ขายสินค้าแค่ชิ้นเดียว กลายเป็นว่าเราจะได้ขายสินค้า 2 ชิ้นค่ะ หรือว่าจะเป็น voucher ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเก็บได้ LAZADA จะเข้าไปเตือนลูกค้าเองค่ะว่า เนี่ย คุณเก็บคูปองนี้มาแล้วนะ ต้องรีบใช้แล้วนะ ใกล้จะหมดอายุแล้วนะ ยกตัวอย่างนะคะที่ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นก็คือ ทำคูปอง 100 บาท 1,000 ชิ้น แต่เงื่อนไขของเราก็มีอยู่นะคะ เราต้องตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าคุณจะใช้คูปอง 100 บาทนี้ คุณต้องซื้อสินค้าร้านเราครบ 1,000 บาทค่ะ ลองคูณดูนะคะ คูปอง 100 บาท 1,000 ใบ ถ้าลูกค้า ทุกคนเก็บคูปองของเราครบ 1,000 ใบ เงื่อนไขคือต้องซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท ถ้าลูกค้าใช้คูปองหมด ยอดขายของเราก็จะเป็น 1 ล้านบาทค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นยอดขายที่คุณจะได้ เพราะฉะนั้นคูปองสำคัญมากๆในการตัดสินใจซื้อของลูกค้า ถ้าเขารู้สึกว่าเขาได้รับสิทธิพิเศษ แน่นอนว่าเขาต้องใช้สิทธิพิเศษนั้นแน่นอนค่ะ วิธีที่ 5 ค่ะ ที่จะทำให้คุณขายดีนั่นก็คือการตอบแชทลูกค้า ตอนนี้ LAZADA นะคะเขามีโปรแกรมที่ให้ลูกค้าแชทคุยกับแม่ค้าโดยตรงเลย และโปรแกรมนี้ค่ะทำให้คะแนนร้านค้าของเราเพิ่มขึ้นด้วย คะแนนร้านค้าของเราเพิ่มขึ้น ก็จะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้ามากขึ้น และถ้าเรายิ่งตอบแชทเร็ว คะแนนเราขึ้นเร็ว แล้วก็ลูกค้าก็จะได้ความเชื่อใจความไว้ใจจากเรา ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยให้ขายดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่ 6 ตกแต่งหน้าร้านและตกแต่งสินค้าด้วย Lorikeet ด้วยการที่ LAZADA มีแคมเปญต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 11 11 12 12 แคมเปญ Birthday แคมเปญสิ้นเดือน แคมเปญวันหวยออก แคมเปญพวกนี้ค่ะ เราต้องตกแต่งหน้าร้านให้น่าสนใจที่สุดนะคะ เพื่อที่จะ attract ลูกค้าเข้ามาดูสินค้าในร้านเรา และไม่ว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ เพียงแค่เขาคลิกเข้ามาในสินค้าเรา เนี่ยเป็นการเพิ่ม traffic เพราะว่านั่นบอกไว้แล้วว่า 1 คนคลิกอีก 10 คนเห็น และอีก 10 คนนั้นนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับผู้คลิกทำให้สินค้าของเราเนี่ย attract ไปยังลูกค้าที่สนใจในเรื่องเดียวกัน และสินค้าคล้ายๆกันค่ะ อย่างที่ 7 ค้นหาร้านค้าตัวเองให้เจอ และเข้าไปคลิกถามตอบเอง ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าทำให้ สินค้าของเราเนี่ยขายดีขึ้น สังเกตนะคะ ถ้าใครขาย LAZADA อยู่ ถ้ามีลูกค้ามาถามตอบเราเนี่ย สินค้าตัวนั้นวันต่อมานี่คือจะขายดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าสินค้าของคุณเนี่ยยังไม่มีคนถามตอบ มันจะไปยากอะไรล่ะคะ ก็แค่เข้าไปถามตอบเอง ตัวนี้ก็เป็นวิธีที่เพิ่ม traffic แบบไม่ต้องรอคนอื่นมาถามเลย เราสร้าง traffic ของเราได้ด้วยตัวเอง เพียงแค่หาสินค้าตัวเองให้เจอและคลิกเข้าไปถามตอบเอง ตัวนี้จะทำให้สินค้าดูน่าสนใจ แล้วก็ LAZADA จะจับได้ว่าเราเนี่ยนำสินค้าที่เป็นความต้องการมาขาย LAZADA เขาจะเข้ามา support ตรงนี้เลยทำให้สินค้าของเราตัวนี้ออกเร็วขายเร็วแล้วก็ขายดีมากขึ้นค่ะ อย่างที่ 8 ตัวนี้นะคะสำคัญมากๆ และหลายคนที่ขาย LAZADA ผู้ขายรายใหม่เนี่ยยังไม่รู้ ก็คือเราต้องเข้าทุกๆแคมเปญของ LAZADA เลย ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญเล็กแคมเปญใหญ่มันจะมีหลายๆแคมเปญนะคะ อย่างเช่นวันจันทร์อย่างเงี้ยที่แบบขายของไม่ดี LAZADA ก็จะมาเพิ่มแคมเปญวันจันทร์ที่จะทำให้เราขายของดีขึ้น หรือว่าจะเป็นแคมเปญวันหวยออก ก็จะมี แคมเปญที่ส่งฟรี Flash Sale Flash Sale ตัวนี้นะคะทำให้เพิ่มยอดขายได้ 100-200% เลย เพราะว่าเราจะใส่สินค้าในสต็อกของเราอย่างเช่น 200-300 ชิ้น เพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้ามาซื้อภายในเวลา 1 วัน หรือบางแคมเปญอาจจะประมาณ 1-2 ชั่วโมง เรียกได้ว่าเป็นแคมเปญนาทีทองที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเลือกสินค้าได้และเลือกซื้อได้แบบตัดสินใจรวดเร็วที่สุด 9 ค่ะ โกงยอดรีวิว เชื่อไหมว่าสินค้าที่อัปโหลดใหม่เนี่ยทุกคนแน่นอนว่าไม่มีรีวิวแน่นอนค่ะ เพราะว่ารีวิวเนี่ยเกิดจากลูกค้าที่ซื้อสินค้าไปแล้วแล้วกลับมารีวิวให้เราโอ้ มองตัวเราเองสิคะไปซื้อสินค้าจาก LAZADA ได้ของแล้วก็ happy แล้วไม่รีวิวค่ะขี้เกียจนะและเลขตัวนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ขาย เพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าใหม่ของเราเนี่ยเราสามารถสร้างยอดวิวได้เองค่ะ ตัวนี้เกิดจากที่เราเอาลิงก์สินค้าของเราไปไว้ในสถานที่ต่างๆ ไปไว้ในโซเชียลต่างๆ และเมื่อเรามีออเดอร์ใช่ไหมคะ เราก็เอาออเดอร์นั้นนะคะเข้ามาสั่งในร้านของตัวเอง พอสินค้าไปส่งลูกค้าแล้ว เราก็จะได้สิทธิ์รีวิวสินค้านั้น นั่นก็คือสิทธิ์ของเรานะคะ และทำให้ยอดรีวิวของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น สินค้าที่มียอดรีวิวแน่นอนว่ามียอดขายเข้ามาแน่นอน ตัวนี้การันตีจากประสบการณ์จริงค่ะ เพราะแนนลองแล้ววิธีนี้ work มากๆค่ะ และวิธีที่ 10 วิธีสุดท้ายนี้นะคะ ตัวนี้คือเด็ดมากๆ และหลายคนเห็นไหมคะว่าบางร้านขายสินค้าถูกมากๆ อย่างเช่น 9 บาท 10 บาทอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคนที่เคยทำโฆษณา Facebook จะเข้าใจ ถ้าเราได้จ่ายค่า ad เยอะๆนะคะ เราก็จะได้กำไรกลับมา LAZADA ก็ใช้ trick นี้ได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นเคล็ดลับสุดยอดเลยนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณจะขายสินค้าชิ้นหนึ่ง ราคา100กว่าบาท คุณอาจจะต้องลงทุนสัก 50 ชิ้น เพื่อที่เราจะได้เพิ่มยอดหลังจากนั้น 100 ชิ้นแรกค่ะ ขายไปเลยในราคา 9 บาท เป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ พอเราขาย 9 บาท นี่คือราคาที่ถูกที่สุดแล้ว ลูกค้าก็จะมาซื้อของเรา แต่เราทำสต็อกไว้แค่ 50 ชิ้น พอลูกค้าเริ่มซื้อเยอะค่ะ ประมาณ 10 ถึง 20 ชิ้น ตอนนั้นแหละค่ะ ถึงจังหวะที่แบบเป๊ะมาก เราก็เข้าไปเปลี่ยนราคา แต่เชื่อไหมว่า traffic หรือการสั่งซื้อของลูกค้ายังดำเนินต่อไป นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราผลักดันสินค้าที่เราอยากจะขาย และทำให้ยอดมันพุ่งขึ้นมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ